เรียกว่าเป็นคู่ขวัญที่แฟนๆ ต่างยกให้ว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุดอีกหนึ่งคู่ค่ะ แบบไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวสำหรับคู่ขวัญช่อง สาม กองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวี ที่ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมาร่วมงานเซ็นปฏิทินช่อง สาม ส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆ ค่ะ
โดยบรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น และหวานฉ่ำจนสัมผัสได้กลิ่นอายสีชมพูที่อบอวลไปทั้งงานค่ะ ความฟินก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทางพิธีกรก็ชงแบบเข้มๆ จนทำเอาทั้งพีคและมิ้นเขินหนักกันไปตามๆกัน แฟนคลับเองก็กรี๊ดกราดกับเคมีที่เข้ากันสุดๆ ของคู่นี้ค่ะ ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือข่าวดีที่เปิดเผยในงานนี้ว่าทั้งคู่เตรียมจัดงานแฟนมิทติ้งคู่กันในเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งแฟนๆ ก็เตรียมตั้งตารอประกาศอย่างเป็นทางการได้เลยค่ะ เตรียมฟินกันแบบจุใจไปกับโมเมนต์สุดน่ารักของเขาทั้งคู่กันได้เลย คลิปนี้ไปส่องภาพบรรยากาศสุดน่ารักกันค่ะ ขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปนะคะ
คุณเพชร คุณเพชร
คุณเพชรกับ
คุณเพชรกับคุณฟ้า
อ่าคุณเพชรกับคุณฟ้า น้องพีคกับน้องมิ้นครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเชิญข้างหน้าเวทีเลยครับผม ข้างหน้าเลยครับโอ้โห สีแดงแรงฤทธิ์
เชิญค่ะ
เข้าธีมเข้าธีม background ข้างหลังมาก
มาใน
สวัสดีครับกองทัพพีคนะครับ
เราไม่ต้องชมให้เขาชมเอง
เราเล่น
มันยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้คะเกรซ
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนทุกๆปีนะครับ ก็คุยกับเบลไว้ตลอดว่าทุกครั้งที่เซ็นปฏิทินนอกจากว่าเราจะได้เจอเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันเองก็ยังได้เจอแฟนๆทุกคน แล้วก็แฟนๆทุกคนน่ารักมากไม่ไม่แบ่งไม่แบ่งเบนกรี๊ดทุกคน
อ่า
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารักครับ happy
ใช่ อ่า เออเพื่อน กว่า
ผมยกหน้าที่นี้ให้พี่สายฝนเลยแล้วกัน
พวกเธอ เธออย่ากรี๊ดดังนะเว้นให้ฉันได้ถามได้แบบได้คุยกับเขาบ้างโอเคไหม เออเดี๋ยวพอกรี๊ดเสียงดังแล้วมันจะไม่ได้ค่อยได้ยินเอออ่ะน้องพีควันนี้มาครบเลยนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณแฟน
เอ๊ะ เดี๋ยวแฟนในในเรื่อง
เออเขาหมายถึงว่า
เขายังพูดไม่จบ เรากรี๊ดเร็ว
มาทาง มาทางพี่ชายใหญ่คุณแม่มะปรางแล้วก็มาทางคุณฟ้า
เออ
เออเข้าใจเนาะ
เรากรี๊ดเร็วไง
ในเรื่องแค่ในเรื่องหรือเปล่า
ครับ
สวัสดีแฟนๆที่อยู่ทางไลฟ์ก่อนเลย
อ๋อสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ โอ้
อ่ะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้อ๋อต้องทักผมน้องพีก่อนเลย
ครับผม ครับ
ทำผมสีนี้มานานหรือยังคะ
เพิ่งทำไปประมาณสามวันที่แล้วครับผม
ทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเหรอ
มีโปรเจกต์ด้วยแล้วก็ทำมาให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะครับผม
อุ้ย โอ้ยโปรเจกต์อะไรอ่ะ
เตรียมเปลี่ยนบ้างครับ
โปรเจกต์เดี่ยวหรือโปรเจกต์คู่ครับ
โปรเจกต์โปรโปรเจกต์อุ๊บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม
เออหล่อไหมคะลุคเนี้ย
จริงหรือเปล่า
เราถามเราถามแฟนๆเขาก็ต้องบอกว่าหล่อ
ขอบคุณครับ
ใช
แหละงั้น่เราถามมิ้นดีกว่า
เออมิ้น
ลุคนี้เป็นยังไงบ้าง พูดถึงลายเซ็นจะมาอะไรเออ พี่บิ๊กใช่ไหมคะมีใจไหมคะ
สุดยอด
ครับผมเป็นเอ่อ
พี่ถามว่ามีใจไหม
มีอยู่ตรงนี้ครับ
อ่ามีอยู่ตรงนี้ตรงลายเซ็นเนาะ
อ่าใช่ ตรงลายเซ็นตรงนี้เลยครับผม
เอออ๋อโอเคนะ
ใช่ ครับ
เอออ่ะ
อยากชอบอ่ะ อยากชอบเลยอ่ะ
เอออ้าวพูดไป
เขา
ตามความความเป็นจริงใช่เออน้องมิ้นขอใจสักหน่อยได้ไหมคะ
ตามลายเซ็นใช่ไหมอ่า
เออขอลายเซ็นแบบมีใจเออ อ่ะ
ไม่มีพิรุธมีแต่พิราบตอนนี้
เออ
เออ
อ่ะโชว์ใจหน่อยโชว์ใจหน่อย ช่วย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 พี่ถือหน่อย เออเออ ก็มีใจแหละ ลายเซ็น อืม ห่าง
อะไรนะครับ
ห่างไปไปถึงนั่งกันห่างเกินไป
ไป
พอดีขามันติด
หรืออะไร
มันติดเสา
อ๋อ
มันติดเสา มันติดเสาแต่อย่างอื่นนะไม่ติดเลย ติดแค่เสาอ่ะขอบคุณพีคกับมินนะคะโอ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เคไหม โอเคเนาะเขาจะมีแบบถ้าเขาเต้นเก่งขนาดนี้เขาร้องเพลงเก่งขนาดนี้เขาจะมีแฟนมีตไหม
เอ้ย เราต้องถามเขาสิ
มีคนถามถึงแฟนมีตค่ะน้องพี
แฟนมีตเหรอครับ เอ่อ พี่ว่า มีข่าวดีให้ทุกคนแล้วกัน
เฮ้ย
มีดเดี่ยวหรือมีดคู่ครับ
นะฮะ
มีดเดี่ยวหรือมีดคู่ครับ
พูดมากไม่ได้แล้วครับเพราะว่าโดนกดดันแล้วตอนนี้
พีคไม่พูดพี่พูดเองแฟนมีตคู่ค่ะ
อ่ะ อ่ะ
น้ำตาไหลแล้วนะ โอ้ยแฟนคลับน้ำตาไหลแล้วนะเธอ
เออ
รอติดตามเร็วๆนี้ รอติดตามเร็วๆนี้และมีหัวใจด้วย
ได้เปรียบค่ะเริ่มก่อน
เออตอนนี้กี่เดือนแล้วคะแพท
ใช่ได้เปรียบ เจ็ดแล้วค่ะจะแปดแล้วใช่
เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วแต่ว่ายังไม่เฉลยเพศน้องคนที่สองใช่ไหม
ใช่ให้ทุกคนทายเอาค่ะ
เออทายว่าไงคิดว่าลูกสาวหรือลูกชายคะ
หรอ
เพราะ
คะ
แม่สวยมากเห็นไหมมีแต่คนบอกมีแต่คน
สวยมาก
วันนี้แต่งตัวจัดเต็มเพราะว่ารู้ว่าจะได้เจอน้องๆที่แบบออร่าเปล่งปลั่งอย่างนี้เราก็สู้ตายค่ะ
ไทย เอ อคนไทยว่าเป็นลูกสาวเยอะนะเพราะคุณแม่สวย
รอลุ้นกันค่ะเร็วๆนี้แล้วมกรามกรารู้แน่ค่ะ
มกรานะใครที่ดูหนึ่งในร้อยเขาจะมีแบบวิธีแบบว่าดูเพศลูกอ่ามีแบบผมลื่นผมสะดือใช่ไหมคะแล้วน้องเอลิเซียเป็นยังไงบ้างเตรียมเลี้ยงน้องขนาดไหน
ใช่ อ่า ผมสะดือ อุ้ยนางโตเร็วค่ะคือพอมีลูกเรารู้สึกแบบ เออความรักเราให้เขาเต็มร้อยอะเกินร้อยอีกอะ
แล้วน่ารัก
น่ารักตอนแรกวันนี้จะพามาแต่ก็กลัวตื่นคนนิดนึง
น่ารักมาก
อ๋อ
ไว้ไว้สักงานนะคะอยากจะให้มาเจอแฟนๆเออปี
ปีหน้าปีหน้า
นะ
หน้าน่าจะเริ่มโรงเรียนแล้วใช่ค่ะ
กี่ขวบแล้วคะเอลิเซีย
ตอนนี้หนึ่งขวบกับห้าเดือนค่ะใช่
หนึ่งไวเนาะ
อ๋อจริงเร็วมากเลยอ่ะ
โรงเรียนโทรตามเราด้วย
ฮะ
ใช่บอกว่าเออมกราเอลิเชียมาเรียนไหมเขาบอกฮะเดี๋ยวนี้เรียนกันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ก็คือถ้า
ก็คือสองขวบก็คือจะเรียนแล้ว
มกราก็คือหนึ่งขวบกับ
ครับ
เก้าเดือนเออ
เจ็ดเดือน และกองทัพเพชร
ติดหูเลย
เออ
แต่เป็นเพลงเศร้านะคะ
เพลงเศร้า
เออใครอกหักนี่เตรียมตัวร้องไห้เลย
ไอ้ยัง
ยังนะ
ยัง
ยังชื่อยัง รอติดตามกันนะคะวันที่เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบแปดนี้ค่ะ
พบกันในวัน ในวันที่ฟ้าเห็นใจเรา เหลือแค่เราสองที่มองตากัน ได้พบเธออีกครั้ง และในวันนี้เธอก็เหมือนเดิมยังเป็นรอยยิ้มที่ฉันเคยเฝ้ามอง อย่าฟังแค่คำว่า เราไม่ใช่ อย่าได้หายไปเลยได้ไหมคนดีเพราะเธอคือ เธอคือคนนั้นที่ฉันตามหา
ต่อ
อย่าขอ เธอ เรา มีแค่เราสองคน และลืมทุกๆอย่างและ เรา มีแค่เราสองคน และลืมทุกๆอย่างและเก็บวินาทีนี้ไว้ อยากขอ แค่เพียงสบตา แค่ช่วยวินาทีฉันหัวใจมันทุกเรื่องราวและ ฝากไปด้วยกัน ในวันที่เธอต้องการให้มองขึ้นไปบนฟ้า มองขึ้นไปบนฟ้า
มาเจอกันใหม่ในกิจกรรมที่ Big C บางใหญ่นะคะนักแสดง
เวลาเดิมสิบโมง
ค่ะนักแสดงครบครันเช่นเดิมนะคะ มาเจอเจอกันได้นะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
ใช่ครับเราก็ควรจะไปหาอะไรกินกันได้นะครับ
หลายคนที่ช้า
ยูโรครับผมงั้นก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
เห็นไหม เก็บที่พี่พีคนะคะ
เก็บที่พี่
น้องมิ้น
นี่พี่ได้ข่าวว่าปีหน้าเราจะมีอะไรนะ มีอะไรด้วยกันนะ
เรามี เอฟ เอ็ม ครับผม
เอฟ เอ็ม
ใช่
วิทยุเหรอ คือวิทยุ
ใช่ ชื่อวิทยุ
อ๋อ
วิทยุเอ่อใช่ Yo yo what's up ขอเพลงอะไรสามารถขอเพลงมาได้เลยนะครับผม
เออ เออ เอ๊ะใบอะไรหรือเปล่า ขอเพลงมาได้นี่จะเอาขอเพลงไปใน เอฟ เอ็ม อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เอฟเอ็ม ครับขอเพลงมาได้ request เพลงมาได้นะครับ เดี๋ยวดีเจเปิดให้ เดี๋ยว
เออ
ลิขสิทธิ์ให้ เช่นเพลงพาร์ทพบกันในวัน ท่อนฮุกท่อนท่อนฮุกท่อนฮุกอยากขอ ท่อนนั้นอยู่แล้ว
<laughs> พอดีกว่าไปแล้ว
อันนี้หลบลิขสิทธิ์
ไปแล้วหลบเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เล่นมุกด้วยได้ไหมอ่ะ ได้ค่ะ คิดถึงกับคิดถึงต่างกันยังไงคะ
อุ้ย
คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงพี่มินนะ คิดถึงค่ะ คุณคุณเหมือนฝั่งนู้นนะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน อะไรนะ Transformer อะไรนะครับ Heartstopper เหรอ ให้พี่เต้นคนเดียวใช่ไหม อันนั้นแล้วแต่เขา
มองบนเหรอคะ อะไรนะ
อุ้ย
ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะ
มิ้น
น้องมิ้นน้องมิ้นอ่า มองบนมองบนข้างบน นี่ตรงนี้ เออ นี่ เคสแดงๆเหมือนชุดเนี่ย เคสแดงๆเหมือนชุดเนี่ย เออ เออ อ่ะถอดได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เย้ ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เย้
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ